เอาเอกสารมาให้หลวงพ่อเซ็น
เอาเอกสารให้หลวง
เป็นไง เอกสารพร้อม
ค่ะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเปิดได้เลย
พรุ่งนี้ไปเปิดได้เลย
ต้องใช้เงินเท่าไหร่
1,000 บาทค่ะ
แค่ 1,000 บาทเองเหรอ แล้วเราต้องไปเข้าบัญชีเท่าไหร่เขามีฟิกว่า
เป็นบัญชีเงินฝากเฉยๆค่ะ
เงินฝากออมทรัพย์ธรรมดา
เท่าไหร่
1,000 บาท
เงินฝากแค่
ไป
แค่ 1,000 บาทเอง
1,000
ครับ
แล้วเราจะต้องมีอะไรที่ไปวางประจำอะไรป่ะไม่มีแล้วเหรอ
ไม่ต้องค่ะ
ไม่ต้อง
แค่1,000 หรือว่าหลวงพ่อจะ
ไม่ต้องแล้วใช่ไหม
ถ้าในส่วนของเงินฝากประจำแค่ขั้นต่ำ1,000ค่ะเฮ้ยเงินฝากออมทรัพย์
ไอ้นั้นเนี่ยไม่มีปัญหาแต่ว่าไอ้มูลนิธิอ่ะ
อ๋อ
เขามีกฎระเบียบของมูลนิธิเปล่า
เงื่อนไข
ต้องมีเงินฝากไว้ใน
ในบัญชี200,000ค่ะ
มันเป็นข้อกฎข้อบังคับหรือเปล่าหรือว่า
ค่ะมันอยู่ในข้อบังคับ
กฎข้อบังคับด้วยเหรอ
ค่ะมันอยู่ใน ตอนที่เราเขียนส่งไปอะค่ะ
ก็แค่นั้นไม่ใช่เหรอแค่ 200,000
งั้นก็ฝากแค่ 200,000พอ
เพราะกฎข้อบังคับเราเขียนไปเองเนี่ย อ๋อทะเบียนมูลนิธิ
เพราะว่าถ้าเขียนเองก็ต้องใส่
พ่อ200,000ไปเข้าเลยดีไหม
ใช่ค่ะ
แล้ว ข้อบังคับเนี่ย200,000เนี่ยฟิกซ์ตายหรือว่าเอาไปเบิกใช้ได้แต่ต้องมีรายละเอียดว่าเอาไปใช้อะไรมีบิลมีอะไรต่างๆเพราะเราต้องกลับมาทำเรื่องของงบประมาณใช่ไหม
ยอดต่อ
เพื่อชี้แจงว่าเงินเข้าเงินออกอะไรเท่าไหร่ใช่ป่ะ
เหมือนต่อคราวถ้าอ่านคร่าวๆคือต่อคราวคือถ้าประธานหรือรองอ่ะ ครั้งละ100,000 บาทที่เวลา
เบิกได้ครั้งละ100,000
ใช่
เบิกมาแล้วก็มาเป็นเงินสดหมุนเวียน
ตามเงื่อนไข ใน
ในกิจกรรมของมูลนิธิ
ในกิจกรรม ใช่
โอเค แล้วมูลนิธิเนี่ย อันนี้เขาคงไม่รู้ป่ะว่าไปบริจาคช่วยพระแก่ ไม่มีบิลแล้วจะทำไง ต้องมีหลักฐานอะไร
แล้วออกทำเป็นบินได้นี่หลวงพ่อ
อันนั้นน่าจะเป็นเรื่อง การจัดการภายในของมูลนิธิได้เลยหลวงพ่อ
นะ
ทำเป็นบินได้
ต้องมีการประชุมเหรอ
เป็นการ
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 จัดการ
จัดการภายในมูลนิธิ
จัดการภายใน
งาน
ค่ะ
ไม่เข้าใจไงเดี๋ยวอันนี้ไปช่วยงานบวงสรวงอันนี้ไปช่วยงานพระนู่นไปหล่อพระนี้แต่มันไม่มีบิลน่ะแล้วจะไปเคลมไปเป็นค่าใช้จ่ายได้ยังไง
มูลนิธิ เราทำไปให้เขาเซ็น
อย่างน้อยก็จะมีผู้รับเงินผู้รับเงินต้องมีสำเนาบัตรประชาชนหลวงพ่อต้องเซ็นต้องเขียนเป็นเงินสดเลยแล้วรับจากมูลนิธิเป็นค่าอะไร
ต้องเซ็นรับเหรอ ข้าพเจ้าเป็นตัวแทนของที่นั่นที่นี่
ใช่ใช่ค่ะ
รับเงินเพื่อที่จะใช้ในการนั้นการนี้
ใช่ ใช่
แล้วเราก็แนบไป
ทำใบออกไป
แนบกับชุดเป็น
เป็นใบเหมือนกับใบเสร็จรับเงิน
คล้ายๆกับบิลเงินสดทั่วไปแต่ว่าต้องแนบกับสำเนาบัตรประชาชนผู้รับเงินของคนที่แบบ
บิลรับบิลเงินสด เอาต้องมีสำเนาบัตรประชาชนด้วย
ใช่
ของผู้รับเงินนะครับ
ของผู้รับเงินค่ะหลวงพ่อ
ของผู้รับเงิน
และผู้รับเงินเนี่ยเขาจะเดือดร้อนไหมเพราะจะต้องไปเคลียร์เรื่องภาษีด้วยป่ะ
ไม่ต้องค่ะหลวงพ่อ
เขาก็ตัดตอนไปเลย
ใช่ใช่
เพราะถือว่าเขาได้รับการช่วยเหลือ
เก็บเป็นเพียงหลักฐานเข้าแฟ้มเลย
ใช่ค่ะ เป็นหลักฐานเป็นการทำค่าใช้จ่ายภายในมูลนิธิค่ะหลวงพ่อ
คือเป็นหลักฐานของมูลนิธิจะไปบอกกับเขาว่าเงินทั้งหมดที่เข้ามาเนี่ยไปไหนบ้าง
ใช่ ใช่ ไปไหนเหมือน
ชี้แจง
เพื่อในการอะไรบ้างใช่ไหมโอเค
ชี้แจงได้ใช่ค่ะ ไม่ได้เกี่ยวกับภาษี
เธอก็ต้องไปปริ้นมาในเรื่องของฟอร์มว่านายกนายขอแล้วก็มีวันที่เท่าไหร่อะไรต่างๆแล้วก็จำนวนเงินเท่าไหร่แล้วก็ เนื่องในงานอะไรเช่น ถวายภิกษุสงฆ์9 รูป ในการมาสวด ในมูลนิธิอะไรเงี้ยใช่ป่ะ อย่างนี้เราก็จะแนบไปเรื่อยๆใช่ไหม
ประมาณนั้นเลย ใช่ค่ะเป็นเรื่องๆไปเหมือนตามค่าใช้จ่ายทั่วไปที่แบบเขาไม่ได้จดแวตหรือไม่ได้เป็นแบบเป็นทางการอย่างนั้นนะคะแค่เราเป็นค่าใช้จ่ายภายในเหมือนเราเป็นค่าใช้จ่าย
มันไม่มีทางการ แล้วก็ไปทำแบบว่าไปปิ้นมาเงี้ยใช่ไหมแล้วสมมติเขามีไวยาวัจกร
เวลาเป็นงบเราเอาตัวนี้รวมเป็นค่าใช้จ่ายปี
ใช่แนบ
ใช่ป่ะไวยาวัจกรเนี่ยเขามาด้วยบอกงั้นเสร็จรับไปเลยแล้วแจกพระไปนะองค์ละ 2,000 3,000 เนี่ยเงี้ยค่ารถค่าอะไรต่างๆแล้วก็รวมเบ็ดเสร็จแล้วสมมุติว่า10 รูปก็ 2,000 ก็ 20,000 บาทแล้วก็ใช่ไหม
ใช่ค่ะแค่แนบเข้าเรื่องเวลา
เธอเป็นผู้ตรวจสอบบัญชีด้วยป่ะ
หนูไม่ได้ถึงกับเป็นผู้ตรวจแต่หนูทำค่าใช้จ่ายภายในสาขา
ไม่เธอเคยตรวจสอบบัญชีป่ะ
หนูไม่เคยตรวจสอบบัญชี
แต่จบมาในด้านนี้โดยตรง
หนูจบการเงินการธนาคาร
อ๋อการเงินธนาคารเนอะมันก็พวกเดียวกันนะใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
เอาไงจะเอา200,000เลยหรือว่าจะเอา1,000
ต้องเป็นพ่อวัดโอนเข้าแล้วหลวงพ่อค่อย
เปิดบัญชีก่อนก็ได้แล้วพอโอนเข้าไปเข้า
อ๋อต้องเอา
เพราะว่ามันอยู่ในเงื่อนไขพ่อวัดต้องเป็นคนโอนเข้าบัญชี
ต้องเป็นคนนอกโอนเข้ามา
ไม่ใช่พ่อวัดเป็นคือมันเหมือนอยู่ในเงื่อนไขถ้าติ๋วจำ
พ่อวัดอะครับ ที่
เป็น
ไม่ผิดแม่
ตอนแรกที่เอาเงิน
รอง
บอกอะค่ะ
ไปมัดจำไว้ก่อน 200,000
เป็นรองประธานใช่
อ่ะรองประธานก็ต้องโอนเข้ามา
ใช่รองประธานจะต้องโอนเข้าพอเปิดบัญชีปุ๊บรองประธานต้องโอนเข้าเลย200,000
กี่ชุดแล้วเนี่ย
เงินก็เปิดบัญชี1,000ก่อนฟังให้ดี
ค่ะใช่ใช่
พอมีบัญชีแล้วเดี๋ยวเศรษฐีวัดก็โอนมา
ไปใช่
ครับ
200,000ตามนี้
ใช่
ได้
โอเค
ก็ได้
จะได้เป็นสเต็ป
ก็เดี๋ยวให้พ่อวัดเขาไปเข้าแบงก์แล้วพ่อวัดก็โอนเข้ามา
ใช่แล้วหนูก็ปรับสมุดให้เลยก็ได้
ใช่ โอนจากแบงก์ของพ่อวัด
อันนี้ค่าไฟ 10,000 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ้าว 1,000
หนูถือไปพรุ่งนี้นะคะ
อะไรถ่ายรูปหลักฐาน
ไม่อะ
ไม่ 1,000
เดี๋ยวให้น้องถือไปวันพรุ่งนี้อุ้ยลูกลูกลูก
เอา จับไป
เขาอนุมัติแล้วเหรออันมูลนิธิหรือว่ายัง
ให้ออมสินเข้ามาเอาไปเนี่ย
มันเป็นมูลนิธิเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยว
เรามีมูลนิธินะ ประกาศเดมูลนิธิอะไร
พิทักษ์ธรรมคลายทุกข์ค่ะ
พิทักษ์ธรรมคลายทุกข์
ไทยพิทักษ์ธรรม
พิทักษ์ธรรมเฉยๆไม่เอา
พิทักษ์ธรรมคลายทุกข์ ไม่มี
พิทักษ์ธรรมคลายทุกข์
ค่ะ
เพื่อ ได้สองทาง ทางที่หนึ่งถ้ามีใครเดือดร้อน ถ้าเรามีความสามารถช่วยได้เราจะช่วยทางที่สองใครมีเงินมากอยากจะมาให้เราจัดการ เราก็เปิดรับ เข้าใจเปล่า
รับบริจาค
เราเป็นตัวแทนของมวลชนของ สาธารณชนสำหรับคนรวยกับคนจนที่ไม่เจอกัน
แล้ว
เราก็ทำให้เขาได้
เขียนเสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้ว
ก็เดี๋ยวพอดีลูกน้องเขา
ใคร
ในสายมูลนิธิเขาก็ทำกันอยู่เยอะ ลูกน้องอ่ะ ไอ้อ้วนๆที่มาเจิมรถให้ตอนนั้นน่ะ
ลูกน้องเขาครับ
กลุ่มเธอเหรอ
ใช่ในกลุ่มผมอ่ะมีแต่พวกผู้หญิงพี่ทั้งนั้นเลย
อันนี้เขากลุ่มอะไรปอเต็กตึงเหรอ
ไอ้อ้วนๆเนี่ยเขากลุ่มของร่วมกตัญญู
กตัญญูไม่เป็นไรของเราก็จะทำอีกสไตล์หนึ่งแต่ว่าก็ทำเหมือนกันแหละช่วยประชาชนได้ช่วยวัดได้ช่วย
ใช่
เขา
คนได้
เซ็นแค่สองใบ
ช่วยใครได้ก็จะช่วยหมดอ่ะ
ของหลวงพ่อ ทิ้งไว้ที่นั่นให้หลวงพ่อเซ็น
เขาก็จะถามอยู่เดี๋ยวจะประชาสัมพันธ์ในกลุ่มให้อีกทีแดงหนึ่ง
เนี่ยไม่รู้ว่าหรือว่าเซ็นเดียว
เขาทำหน้าที่อะไรตอนนั้น
ทำหน้าที่ไอ้อ้วนเขาทำหน้าที่
ดูแล้วไม่มีคิวเท่าไหร่ยัง
อ๋อเราจะเป็นแบบนี้เหรอเฮ้ย
คะ
แต่ว่าในนั้นนะข้อระเบียบของพ่อครับเขียนไว้
มีรถไว้คันหนึ่งเผื่อมีใครมีอุบัติเหตุ
ใช่นั่นแหละ ใช่นั่นแหละ
มาปาดปาด มูลนิธิ พิทักษ์ธรรมคลายทุกข์ ไปช่วยเคลียร์
อย่างเช่น มันก็จะมีบริจาคโรงอะไรใช่
คนเดือดร้อนหน่อย อันนี้ก็อาจจะเป็นโปรเจกต์ดูก่อนว่ามันจะมีอาสา มากมายหรือเปล่า
เยอะ เยอะในสายเนี่ยเยอะ
แล้วก็ไปช่วยชาวบ้านใช่ไหม
ก็มีพวกบริจาคใช่มันก็มีบริจาคโรงบริจาคเงินมาสมทบ
แล้วก็เทกระจาด
ถูก
เช่น มูลนิธิ จะแจกข้าวสารคนจน
ใช่แล้วก็มีคนมาร่วมบริจาคน้ำบริจาคใช่บริจาคน้ำบริจาคข้าว
และคนอยากจะทำบุญก็จะมาร่วมใช่ไหม และคนจนก็อยากจะมารับใช่ไหม
ใช่
เราก็อยากจะทำ
เอาทีละ
จริงๆก็อนาคต
เอาในอนาคต
อาจจะเป็น มี โรงทานกินข้าวฟรี3 มื้อ <laughs> ทำไมวะ
เดี๋ยวต้องคุยกันอีกทีนึงอ่ะหลวงพ่อ
ว่าข้าวต้มไง
แต่ถ้าเป็นมูลนิธิก็คือเราทำ
น้ำเต้าหู้
มันก็จะมีคนแบบว่าไอ้ ฉันอยากทำบุญลงทานเอา
นั่นแหละครับ
แล้วก็ไปจ้างไอ้แม่ครัวมันเดี๋ยวใช่ไหมแล้วก็ทำอาหารคนที่ผ่านไปผ่านมาไม่มีกระตังกินข้าวเอามากินได้
เพราะว่า
คือพูดง่ายเราเป็น
แต่ก่อนนายเขาก็ทำอย่างนี้แหละ
นายเหรอ
ใช่เขาก็ทำอย่างเงี้ยเขาไปมีมูลนิธิเงินเข้าเงินออก
อ๋อทำเป็นโรงทานไง เพื่อจะได้ปลดเปลื้องบางคนมันไม่มีเงินกินข้าวกลางวัน แล้วก็ถือว่า เราก็ไม่ได้เงินเราหรอกก็เงินชาวบ้านนั่นแหละ ร่วมกันทำบุญไงเราก็เป็นศูนย์กลาง
หลวงพ่อยังไม่เซ็น
อะไรนะ
เอาอะไรเซ็น
<laughs> อันนี้คือกิจกรรมเข้าใจป่ะ
อะไรเช่นนั้น
เรามีกิจกรรมทุกอย่างแล้วก็มาคัดดูว่าไงคุณจะทำอาสาทำอะไร <laughs> รับหน้าที่อะไร ประชาสัมพันธ์เหรอ
หลวงพ่อคุยด้วย
กรรมการมันมีกี่
เป็นกรรมการเหรอ
คน
หลวงพ่อเซ็นคนแรก
ไอ้นางฟ้าน้อยอ่ะเทวดาน้อย
อืมก็อันนี้
โอเคไปได้ คืออะไร
หลวงพ่อเซ็นเนี่ยครับ
มีอะไรอีกอาจารย์แตน
ขอพรหลวงพ่อเฉยๆค่ะ
เธอไปทำอะไร
ขอพรหลวงพ่อเฉย
ขอพรเฉยๆค่ะ
ขอพร
ๆครับ
จะไปทำอะไรไง
นะ โม
เผื่อจะ มีพลังบวกมากขึ้นเพื่อจะได้ไปช่วย
ตอนนี้พลังเธอน้อยไปแค่ไหน
ไม่ได้น้อยค่ะหลวงพ่อ
อยากจะช่วยอะไรงานแบบไหน
กับพ่อแล้วก็ลูกชาย
กับพ่อเธอ
ใช่ค่ะ
พ่อเธอไม่ work เลยตอนนี้
ถ้าเรื่องทางทำอะไรเงี้ย
ทางมูไม่เอา
พ่อจะนิ่งพ่อจะช่วยงานสังคมแต่ว่าด้วยความที่เขาคลุกคลีกับ ผู้คนหมู่มากอะค่ะ ก็คือโดนหลอก
พ่อเธอถูกหลอกเหรอด้วยความเป็นพ่อพระเลยเชื่อคนทุกอย่างช่วยทุกอย่าง
หลอกให้ไปเป็นผู้จัดการหจกแต่ว่าเขาไม่ชำระภาษี
ตั้งเข้มแข็ง <laughs> ขอให้ บุญบารมีที่เธอสร้างมาเทวดาประจำตัวเป็นนักรบ ปู่ หนุมานมหาเทพ ได้แผ่พลังอันศักดิ์สิทธิ์ยิ่งใหญ่ ได้เป็นผู้กล้าหาญเด็ดขาดเป็นผู้ ทรงไว้ซึ่งความยุติธรรมขอได้โปรดแผ่ญาณบารมีอันศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือให้ครอบครัวนี้ให้บิดาร่างนี้ทั้งหมดพ้นจากปัญหาอุปสรรคแห่งการถูกอ้างอิงถูกหลอกใช้จะทำให้เป็น ปัญหาการเงินและกฎหมายขอให้เขาได้รีบจัดการเปลี่ยนแปลงและเห็นด้วย ความหวาดกลัวและ กำจัดอุปสรรคให้หมดสิ้นโดยเร็วพลันด้วยเถิดเดี๋ยวพ่อหนุมานไปจัดการเอง เมืองลงกาเขายังไปเคลียร์มาแล้วไอ้พวกนี้มันแค่กระจอก
ปู่หนุมานยังบอกเลยว่า ปู่บอกว่าให้ คลิปที่หนูเคยมาหาหลวงพ่ออะ ที่มาว่าสงสัยลังเลอะไรเงี้ย
ให้เขาดู
แล้วมันจะมีท่อนท้ายๆเลยที่หลวงพ่อจะให้พร คลิปนั้นอาจจะเด้งมาบ่อยมากหนูก็เลยต้องเปิดดูพอเปิดปุ๊บปู่บอกว่าเหมือนบุญที่นึกถึงทุกครั้งก็เป็นบุญ
ใช่
พรหลวงพ่อก็เช่นกันค่ะ ปู่บอกว่า ให้เปิดรับพรตั้งจิตอธิษฐานดีๆใช่ค่ะวันนี้
อ๋อเหรอ สาธุ
หนูมาหนูก็เลยอยาก
โมทนาด้วย
ไม่มีวันหมดใช่ไหมพ่อเปิดดูเมื่อไหร่ก็ได้เมื่อนั้น
สาธุ ก็มันก็เหมือนบุญที่เราเขาเรียกอะไรวะเราทำไปปีที่แล้ว ของเขาให้ไปหมดแล้วแต่เมื่อนึกถึงทีไรบุญน่าจะกลับมาใหม่อีกผลิตเป็นบุญอีก
อ๋ออนุโมทนาปุ๊บอะไรปุ๊บก็จะขึ้นมาเป็นบุญใหม่
นั่นแหละ ใช่ถือว่าไปสร้างพระอะไรอย่างงี้นะ วันดีคืนดีไม่รู้จะทำอะไรนึกภูมิใจโอ้ยได้สร้างพระได้สร้างปั๊บบุญมาใหม่อีกเลย
พรหลวงพ่อด้วย
เหรอ
พรด้วยครับ
พรด้วยเหรอสาธุจงได้รับ
ครับ
ความสำเร็จทุกประการที่เธอปรารถนาอันดีงามเจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรมด้วยมีอำนาจวาสนาบารมีให้มีวาจาศักดิ์สิทธิ์ ใครผู้ใดได้ยินเสียงแล้วให้เกิดความศรัทธาหวาดกลัวเกรงกลัวปฏิบัติตามโดยไม่มีเงื่อนไขและขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างอำนวยความสะดวกโดยรวดเร็วและก็เป็นบุญเป็นกุศลเป็นความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมด้วยเถิด
สาธ
สาธุสาธุลูก
ุ
เห็นไหม
รับพรหลวงพ่อ
สาธุ
นี่ก็ถ้าออกไปเนี่ยต้องไปรีบหาเงินเที่ยวเหมือนกัน
อุ้ย
ปีที่